สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์สำคัญอย่างหนึ่งของทางโหราศาสตร์ นั่นก็คือการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุนะคะ ซึ่งจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ สิบแปด เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในระยะเวลาประมาณเกือบๆสองเดือนตรงนี้นะคะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอน ดาวพระเกตุเปรียบเสมือนตัวเสริม เปรียบเสมือนตัวกระตุ้นนะคะ และดาวพระเกตุยังเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณ และความเชื่อค่ะ เรามารับชมกันเลยว่าจะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระเกตุนั้นได้ทำการโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การมาอยู่ในราศีมีนตรงนี้ก็คือมาอยู่ที่เรือนสุภะของคุณนั่นเองค่ะ และการมาของดาวพระเกตุได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอริของคุณนะคะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้ค่ะว่า คุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ แต่การพยากรณ์ดวงชะตาในระดับรายเดือนแบบนี้ไม่สามารถจะยึดดาวจันทร์ได้ ทางโหราศาสตร์เลยมีการให้ยึดเป็นดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะ เท่ากับว่าดาวพระเกตุที่มาอยู่ในเรือนสุภะในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณนั่นเองค่ะ สุภะหมายถึงอะไร สุภะหมายถึงความสุข ความสำเร็จ ความก้าวหน้านะคะ ซึ่งเรือนสุภะตรงนี้เป็นภพเรือนที่ทั้งดาวพระเกตุและดาวพระพฤหัสได้อยู่ร่วมกันนะสองดาวนี้มาเจอกันถือเป็นดาวคู่บุญคู่ศาสนา สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎว่าดาวพระเกตุมากระตุ้นดาวพระพฤหัสทำให้ดาวพระพฤหัสมีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น บุญใดความดีใดที่คุณเคยทำเคยสร้างมา จะมาบังเกิดให้กับตัวคุณในครั้งนี้ค่ะ เป็นระยะเวลาสองเดือนที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับอิทธิพลจากบุญเก่า กุศลเก่า ความดีเก่าที่คุณเคยทำ รวมถึงคุณอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้ริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน คนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง คนในครอบครัวก็จะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะถามว่าในจังหวะสองเดือนตรงนี้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาไหม มีอย่างแน่นอนค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะดาวพระพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ แต่อุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามารบกวนคุณนั้นมันไม่ได้ใหญ่โตอะไร และเป็นปัญหาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎสามารถที่จะจัดการได้ หรือบางคนไม่ได้เจอกับปัญหาโดยตรงค่ะแต่เป็นลักษณะของเงื่อนไขข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์ต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันยุ่งยากใจ ก็ค่อยๆทำค่อยๆจัดการไปทีละสเต็ปนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีแน่นอนค่ะ สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุเองก็ยังเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณได้ทำบุญทำทานอย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวและบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ จะเป็นแรงผลักดันส่งผลให้ตัวคุณได้รับความเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีเซนส์แรง มีลางสังหรณ์ดี หรือบางคนนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ฝันแปลกๆ บางคนฝันดีฝันแม่น สามารถที่จะนำความฝันของตัวเอง ไปตีเป็นเลขไปตีความต่างๆนานาได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะเกิดลางสังหรณ์แปลกๆกับดวงชะตาค่ะและไม่พอเท่านั้นนะคะ สุภะยังหมายถึงความคิดและสติปัญญาด้วยค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น มีสติมีปัญญา การเรียนการศึกษาการทำงานของคุณ จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ประสบกับเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้เป็นอย่างดี ใครเรียนอยู่ศึกษาอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เจอกับครูบาอาจารย์ ที่คอยเกื้อหนุนสนับสนุนและ support คุณเป็นอย่างดีค่ะ สุภะหมายถึงทางไกลนะคะ ดาวพระเกตุเองก็หมายถึงทางไกลทางต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน ดาวพระเกตุก็จะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้มีโอกาสในการเดินทางค่ะ บางคนเดินทางไปท่องเที่ยว บางคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด บางคนเดินทางเพื่อไปทำธุระปะปังต่างๆ หรือบางคนอาจจะได้เดินทางไปทำบุญทำทานก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชคจากการเดินทางเข้ามา หรือถ้าใครไม่ได้เดินทางก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่อยู่ทางไกล ที่เขาเดินทางมาหาคุณ ที่เขาเดินทางมาในละแวกบ้านของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยากจะฝากเตือนสักนิดหนึ่งนะ ท่านใดที่มีปัญหาค้างคาคาราคาสังเป็นปัญหาเก่าที่ยังแก้ไม่ออกยังเคลียร์ไม่ได้จัดการไม่ลงตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ต้องหมั่นนั่งสมาธิภาวนานะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเส้นผมบางภูเขาที่มันแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้สักทีบางครั้งบางคราวแล้วมันอาจจะเป็นแค่สิ่งเล็กๆ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้อยากจะฝากเตือนกันไว้นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นช่วงที่คุณมีลางสังหรณ์มีเซนส์แรงอยู่แล้ว ยิ่งต้องหมั่นทำบุญทำทานและสร้างบุญบารมีเสริมเข้ามานั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ